สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 17:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพร้อยตรีหม่อมหลวงอิสดากรเกษมศรีซึ่งถึงแก่กรรมด้วยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 สิริอายุ 64 ปี ร้อยตรีหม่อมหลวงอิสดากรเกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2492 เป็นบุตรหม่อมราชวงศ์อุดมโชคเกษมศรีกับนางกาญจนาเกษมศรีณอยุธยา สำเร็จการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแผนกนิติศาสตร์และปริญญาโทสาขากฎหมายระหว่างประเทศจากสหรัฐอเมริกาเคยเข้ารับราชการทหารที่กรมพระธรรมนูญกระทรวงกลาโหมต่อมาได้ทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายและภาษีอากรและมีสำนักงานกฎหมายของตนเอง ร้อยตรีหม่อมหลวงอิสดากรเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดีสุภาพสุขุมเป็นที่รักใคร่ของทุกคน ด้านครอบครัวสมรสกับนางยองใยเกษมศรีณอยุธยามีบุตรธิดา2 คน ต่อมาเวลา 18:27 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์วิเชียรวัฒนคุณซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2557 สิริอายุ 83 ปี ศาสตราจารย์วิเชียรเกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2473 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากนั้นไปศึกษาระดับปริญญาเอกทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยปารีสเข้ารับราชการที่กรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นลำดับเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะทูตถาวรแห่งประเทศไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสญี่ปุ่นแอลจีเรียและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยรัฐบาลอานันท์ปันยารชุนด้านครอบครัวสมรสกับนางเรนูวัฒนคุณมีบุตรธิดา3 คน ค่ำวานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปห้องประชุมราชปนัดดาสิรินธรอาคารศรีสวรินทิราโรงพยาบาลศิริราชทรงเป็นประธานการแสดงศิริราช The Music Lover Concert ครั้งที่ 2 ทรงกู่เจิง 6 เพลงได้แก่เพลงชุนเจียงฮวาเย่เย่ Perfect เดือนเพ็ญ Lake in the Moonlight ดวงทิพย์และแคนลำโขงร่วมกับอาจารย์ฉางจิ้งศิลปินกู่เจิงนีโอคลาสสิกรวมทั้งวงดนตรีคลาสสิกดนตรีสากลดนตรีไทยและดนตรีประสานเสียงของสโมสรนักศึกษาแพทย์ศิริราชร่วมบรรเลง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงสนับสนุนส่งเสริมให้นักศึกษาได้แสดงศักยภาพสู่สาธารณะและพัฒนาทักษะการเล่นดนตรีการทำงานร่วมกับผู้อื่น นอกจากการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปร่วมสมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาพร้อมระบบสาธารณูปโภคและการปรับปรุงทางสัญจรและการจราจรภายในโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเพิ่มคุณภาพการบริการและความสะดวกของผู้ป่วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทอดพระเนตรการดำเนินงานจัดบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิของเครือรัฐออสเตรเลียเพื่อนำความรู้มาพัฒนางานดูแลทหารและครอบครัว
วันที่ 27 มีนาคม 2557 เวลา 12:51 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังหน่วยประสานงานด้านสุขภาพระดับท้องถิ่น เขตนครหลวงสำนักงานดีกิน ทรงฟังบรรยายในหัวข้อหน้าที่ของหน่วยงานไม่หวังผลกำไรในสังกัดรัฐบาลในการเชื่อมโยงบริการสุขภาพ จากนางสาวเลียนเวลส์ ประธานกรรมการบริหาร และหัวข้อตัวอย่างของการเชื่อมโยงบริการสุขภาพให้กับชนพื้นเมืองของออสเตรเลีย ผู้สูงอายุ และผู้อพยพชาวกะเหรี่ยงในออสเตรเลีย จากผู้อำนวยการฝ่ายบูรณาการการบริการทางสุขภาพ และการรักษาพยาบาล หน่วยประสานงานด้านสุขภาพท้องถิ่นเขตนครหลวงสำนักงานดีกิน เป็นหน่วยงานไม่หวังผลกำไรในสังกัดของรัฐบาล มีหน้าที่ประสานความร่วมมือ อำนวยการเพื่อเชื่อมโยงการบริการทางการแพทย์ ในระดับปฐมภูมิต่างๆ ในพื้นที่เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการบริการตรวจรักษา การจัดบริการสาธารณสุขในชุมชน เพื่อให้สามารถจัดบริการได้อย่างสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เวลา 14:50 น.เสด็จไปทอดพระเนตรสถานพยาบาลอิซาเบลล่าเพลนส์เป็นศูนย์ให้บริการทางการแพทย์แบบปฐมภูมิและเวชศาสตร์ครอบครัว รวมถึงการดำเนินงานด้านสาธารณสุขต่างๆ ด้วยทีมแพทย์ พยาบาลและเจ้าหน้าที่ มีการตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคเรื้อรัง ฝากครรภ์และดูแลหลังคลอด ฉีดวัคซีนฟรีให้แก่เด็ก จัดบริการเฉพาะทางในด้านจิตเวช กีฬา โรคผิวหนังและเด็ก ฝังเข็ม รวมถึงรักษาอาการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรง ซึ่งในรายที่รุนแรงจะส่งต่อไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานเยี่ยมบ้านผู้ป่วย ในรายที่ไม่สามารถเดินทางมารักษาที่สถานพยาบาลได้ ตลอดจนยังมีระบบฐานข้อมูลผู้ป่วย ที่นอกจากจะสามารถใช้ดำเนินงานภายในศูนย์เพื่อติดตามการรักษา และวางแผนการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่องในชุมชนแล้ว ยังมีการพัฒนาเชื่อมโยงไปยังโรงพยาบาลอื่นๆด้วย โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัวกรมแพทย์ทหารบก จะได้ทรงนำความรู้จากการทอดพระเนตรสถานพยาบาล และการทรงฟังบรรยาย เกี่ยวกับการดำเนินงานจัดบริการสุขภาพ ในระดับปฐมภูมิของเครือรัฐออสเตรเลีย ที่มีจุดเด่นในการกระจายหน่วยบริการสุขภาพไปตามชนบท และเชื่อมโยงงานด้านสุขภาพ เพื่อไปให้ถึงมือผู้รับบริการอย่างเกิดประโยชน์ตรงจุด ทั้งก่อนเจ็บป่วย เมื่อเกิดการเจ็บป่วย หรือเกิดปัญหาสุขภาพ และการฟื้นฟูให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติ หรือใกล้เคียงปกติที่สุด ด้วยการใช้เครื่องมือต่างๆ และการจัดเก็บข้อมูล ตลอดจนการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานทั้งของภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ในส่วนของกองทัพ หน่วยงานทางการแพทย์ของทหาร มีหน้าที่จัดบริการให้กับกำลังพลที่อยู่ในราชการ เน้นหลักมีประสิทธิภาพต่อเนื่องและได้มาตรฐาน เพื่อให้สามารถจัดบริการได้อย่างมีประสิทธิผล ซึ่งได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานของพลเรือนด้วย โดยข้อมูลในด้านต่างๆ เหล่านี้จะได้ทรงนำมาศึกษาหารูปแบบ และแนวทางในการพัฒนางานดูแลทหารไทยและครอบครัวให้ทั่วถึงแบบองค์รวมในทุกมิติ ด้วยการจัดทำระบบฐานข้อมูลทหารและครอบครัว ที่สามารถนำไปใช้พัฒนาการบริการได้อย่างยั่งยืนเกิดประโยชน์ สอดคล้องกับการดำเนินงานบูรณาการตามหลักเบญจวิถี ในโครงการสายรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์อันจะเป็นต้นแบบให้หน่วยงานทางทหารนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมต่อไป การเสด็จเยือนกรุงแคนเบอร์ราเครือรัฐออสเตรเลียในครั้งนี้ ยังได้ทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนายร้อยทหารบกดันทรูน และโรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลียด้วย อันเป็นการศึกษาดูงานตามหลักสูตรหลักประจำของโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 ระหว่างวันที่ 25-27 มีนาคมนี้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ